สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน และยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง The Game Room พบกับผมพี่มิก อีกไม่นานเกินรอ พวกเราก็จะได้เข้าไปเล่น Monster Hunter Wilds ภาคใหม่ล่าสุดของซีรีส์ในดวงใจของผม ซึ่งก็เลยขอโอกาสกลับมาทำคลิป Monster Hunter สักหน่อยนะครับ เดี๋ยวทุกคนจะลืมไปว่าช่องนี้เนี่ยก็เป็นช่อง Monster Hunter เหมือนกันสำหรับหัวข้อของวิดีโอในวันนี้ก็คือ 10 ทิปและเทคนิคสำหรับนักล่ามือใหม่ ที่จะเข้ามาเล่นภาคนี้เป็นภาคแรก ซึ่งข้อมูลในวิดีโอเนี่ยก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นมอนฮันมาก่อนเลย หรืออาจจะเป็นคนที่เล่นอยู่แล้ว ก็อาจจะเจอข้อมูลที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นก็ไปดูทิปและเทคนิคทั้ง 10 อย่างของวิดีโอในวันนี้กันเลย มาพูดถึงข้อมูลแรกกันก่อนเลยดีกว่า ซึ่งเป็นคำถามที่หลายๆ คนถามเข้ามา ก็คือ ถ้าเกิดไม่เคยเล่น Monster Hunter มาก่อนเลย เริ่มเล่นที่ภาค Wilds เลยได้หรือไม่ คำตอบคือไม่ได้ครับ คุณต้องไปซื้อเครื่อง PlayStation 2 กับแผ่นมอนฮันภาคแรก แล้วก็เล่นไล่มาเรื่อยๆ ตั้งแต่ภาคที่อยู่บนเครื่อง PSP เครื่อง Wii แล้วก็เครื่อง 3DS จนกว่าจะมาถึงภาคนี้ล้อเล่นนะครับ ก็ Monster Hunter เนี่ยเป็นเกมที่ตัวของเนื้อเรื่องเนี่ยจะจบสมบูรณ์ในแต่ละภาคอยู่แล้ว อาจจะมีตัวละครที่โผล่มาในหลาย ๆ ภาคเป็นแขกรับเชิญบ้าง แต่ก็ไม่ได้ทำให้เล่นไม่รู้เรื่องแต่อย่างใด นอกจากนั้น Monster Hunter ที่ออกมาทุกๆ ภาค จะมีการปรับปรุงระบบให้สามารถเล่นได้ไหลลื่นมากขึ้น ซึ่งก็ทำให้ผู้เล่นที่ไม่เคยเล่นเกมซีรีส์ของ Monhan มาก่อน สามารถเข้าใจแล้วก็เรียนรู้วิธีได้ง่ายขึ้นในทุกๆ ภาคเลย ดังนั้นการมาเริ่มเล่นในภาคใหม่ล่าสุดเนี่ยจึงไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใด อีกคำถามหนึ่งที่ถามกันเข้ามาหลายคนนะครับก็คือ ระหว่างรอภาค Wilds ออกในวันที่ 28 นี้ ควรที่จะซื้อภาค World หรือว่าภาค Rise มาเล่นรอก่อนดีไหม คือเกม Monster Hunter เนี่ยเป็นเกมที่ใช้เวลาเล่นนานนะครับ ตัวส่วนของเนื้อเรื่องจริงๆเนี่ยอาจจะไม่นานหรอกครับ มันจะนานเวลาเราฟาร์มของมาอัปเกรดชุดนั่นเอง ขั้นต่ำเนี่ยจะเล่นภาคภาคหนึ่งให้มันจบแบบสนุกๆนะครับ ก็น่าจะสัก 30-40 ชั่วโมงนะฮะ ดังนั้นผมคิดว่าไม่น่าจะเล่นทันก่อนที่ภาค Wilds จะมาก่อนนะฮะ ดังนั้น ถ้าถามผมเนี่ย ถ้ามีความสนใจอยากเล่น Monster Hunter เนี่ย ให้รอเล่นตอนภาค Wilds ออกมาก่อนเลยทีเดียวก็ได้ เพราะพอภาคใหม่ออกมาเนี่ย ทุกคนที่เล่นโหมด Multiplayer ในภาคก่อนๆ ก็มักจะย้ายสำมะโนครัวนะครับไปที่ภาคใหม่นะฮะ ก็คือทุกคนเนี่ยก็จะไปอยู่ที่ภาค Wilds นั่นเอง ดังนั้นใครที่คิดจะเริ่ม Monster Hunter อยู่แล้วเนี่ย ผมก็แนะนำให้ไปเริ่มที่ภาค Wilds เช่นกัน สำหรับหัวข้อที่ 2 ก็คือ Setting ของเกม มาพูดถึง Option หรือ Setting ต่างๆ ที่จะทำให้การเล่นมอนฮันของเราเนี่ยราบรื่นขึ้นกันดีกว่า Setting แรกนะครับที่ผมแนะนำให้ปิดก่อนเลยก็คือระบบที่มีชื่อว่า Auto Cheat ในเกมมอนฮันการควบคุมเนี่ยจะแตกต่างกันระหว่างตอนที่เราถืออาวุธ กับตอนที่เราไม่ได้ถือ ตัวระบบของเกมเนี่ยมันได้เซตให้ตัวละครของเราเก็บอาวุธโดยอัตโนมัติ หากไม่ได้โจมตีเป็นระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งไอ้ setting นี้เนี่ยมันเป็น setting ที่มีมาหลายภาคมาก แล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่เลิกสักทีนะครับ ผมก็จะแนะนำเหมือนกันทุกภาคเลยก็คือ ควรจะปิดมันทันทีที่เริ่มเล่นเกมเลยครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเสียจังหวะในบางครั้ง ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะถืออาวุธ ยืนรอจังหวะที่จะป้องกันหรือที่จะเคาน์เตอร์การโจมตีของ monster อยู่ แล้วตัวเกมเนี่ยมันดันเห็นว่าเราไม่โจมตี มันก็เลยเก็บอาวุธ ซึ่งมันจะทำให้เสียจังหวะการเล่นมากๆเลยนะครับ เพราะมันทำให้เราเนี่ยเสียการควบคุมของตัวละครไป แล้วก็จะทำให้เราพลาดได้โดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับ ดังนั้นปิดซะเถอะนะครับไอ้ Auto Cheat เนี่ย ระบบต่อมาคือเจ้าตัวนกของเราในภาคนี้ที่เราสามารถขี่นะครับ ก็คือเจ้าตัว Sigret เนี่ย มันจะมี option อยู่หลายอย่างที่เราสามารถตั้งเพื่อตั้งนิสัยของเจ้านกของเราได้นะฮะ ซึ่งตัว Sigret เนี่ยมันจะถูกตั้งให้อยู่ในระบบ Auto Move โดย Default ซึ่งหมายถึงเมื่อเราขึ้นไปขี่มันปุ๊บ มันก็จะเริ่มเดินไปหาจุดที่น่าสนใจบนแผนที่ อย่าง monster ที่เป็นเป้าหมายเป็นต้น ซึ่งก็เหมือนกับ Auto Cheat นะครับ มันทำให้เราเสียการควบคุมนะครับ คือเราขึ้นไปปุ๊บ เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจนะครับว่าจะเลี้ยวไปทางนี้ แต่พอขึ้นไปปุ๊บเนี่ย เจ้านกก็ตรงไปหาเป้าหมายของมันทันที ถ้าถามผมนะมันน่ารำคาญมากเลยนะครับ ดังนั้นผมแนะนำให้ปรับเป็นแบบ Manual Move ครับ ก็คือเมื่อเราขึ้นไปขี่ Sigret แล้วเนี่ย เราจะเป็นคนควบคุมทิศทางการเคลื่อนที่ของมัน ซึ่งถึงแม้เราจะเลือกโหมดเป็นโหมด Manual แล้ว เราก็ยังจะสามารถเปลี่ยนไปเป็นแบบ Auto ได้ง่าย ๆ โดยการกดปุ่มปุ่มเดียวเท่านั้นเวลาขี่ Sigret อยู่ ซึ่งผมเป็นคนที่ใช้ controller เล่นนะครับ ก็จะเป็นการกดลูกศรขึ้น เพื่อตั้งให้ Sigret เนี่ยเริ่มเคลื่อนที่แบบ Auto Move ดังนั้นก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเปลี่ยนไประหว่าง Manual กับ Auto ได้ด้วยตัวของเราเอง โดยไม่ต้องกลัวว่าไอตัวระบบ Auto เนี่ยมันจะทำให้เราเสียจังหวะนะฮะ อีกระบบหนึ่งก็คือไอตัว Manual Movement เราสามารถเลือกรูปแบบได้ 2 แบบด้วยกัน โดยแบบแรกเราจะใช้ Analog ในการควบคุมทิศทาง แล้วใช้ตัว R1 กับ R2 นะครับในการควบคุมความเร็วของ Sigret เพื่อเลือกให้มันเดินเร็วขึ้นหรือว่าหยุดอยู่กับที่ ซึ่งถ้าเกิดใครเคยเล่นเกม Red Dead Redemption 2 นะครับ ระบบขี่ม้ากับระบบขี่นกของเกม Monhan เนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยครับ ซึ่งผมเนี่ยก็จะชินการเคลื่อนที่แบบนั้นนะครับ ผมก็เลยเลือกเป็นแบบที่ 1 นะฮะ ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยหรือ Type ที่ 2 นะครับ ถ้าเกิดใครเล่น Monster Hunter ภาค Rise ที่มีระบบการขี่ Palamute หรือการขี่น้องหมานะครับ ถ้าเกิดใครที่ชอบการควบคุมแบบนั้นเนี่ยที่การใช้ Analog เพียงแค่อันเดียวในการควบคุมทั้งทิศทางแล้วก็speed ของการเคลื่อนที่ คุณก็สามารถเลือกเป็น Type 2 ได้เช่นกัน และสุดท้ายเรื่องกราฟิกเนี่ยก็พูดจริงๆนะครับอยู่ที่บุญบารมีแล้วก็สเปคของคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆแต่ละคนนะฮะ สิ่งที่ผมชอบปิดเนี่ยในทุกๆเกมเลยไม่ใช่เกมมอนฮันอย่างเดียว ก็คือ motion blur นะครับ ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ทำให้ภาพสวยขึ้นขนาดนั้น นอกจากนั้นเนี่ยในบางเกมก็ทำให้รู้สึกเวียนหัวอีกด้วย ดังนั้นก็ปิดๆไปเลยครับ ประหยัดสเปคเอาไปยันอย่างอื่นดีกว่านะฮะ แล้วถ้าเกิดใครที่เล่นตัว beta อยู่เนี่ยแล้วรู้สึกว่าตัวเกมมันอาจจะไม่ลื่นอย่างที่คิดนะครับ ทาง Capcom เนี่ยเขาก็ได้บอกมาแล้วว่าในตัวเกมเต็มเนี่ยได้มีการ Optimize ให้ตัวเกมสามารถรันได้ลื่นยิ่งขึ้นแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าเกิด กระตุกเล็กน้อยใน beta เนี่ยคิดว่าพอถึงตัวเกมเต็มเนี่ยน่าจะเล่นได้ลื่นโดยไม่มีปัญหานะฮะ แต่ถ้าเกิดใครที่อยาก ลองนะครับว่าเครื่องตัวเองเนี่ยจะสามารถรับมือไอเกม Monster Hunter Wilds ได้หรือเปล่า ตอนนี้เนี่ยทาง Capcom ก็มีตัว Benchmark นะครับหรือตัวทดสอบคะแนนนะฮะว่าเครื่องของเราเนี่ยมีคะแนนพร้อมที่จะเล่นไอ้ Monster Hunter Wilds มากแค่ไหน ก็สามารถไปโหลดได้แล้วนะครับในหน้า Store Page บน Steam ของหน้า Monster Hunter Wilds นั่นเอง ในหัวข้อที่ 3 เราก็จะมาพูดถึงอาวุธของเกม Monster Hunter เกม Mon Hun นั้นเป็นเกมที่มีอาวุธให้เลือกเล่นถึง 14 แบบด้วยกัน ซึ่งตลอดเกมเนี่ยเราก็จะมีการเปลี่ยนอาวุธไปมาตลอดนะครับ แต่ว่าบางคนเนี่ยก็เล่นอาวุธเพียงแค่ชนิดเดียวตลอดทั้งเกม บางคนก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตาม quest นะครับ เหมือนผมผมเป็นคนเบื่อง่ายก็จะเปลี่ยนอาวุธแทบทุก quest เลยทีเดียว ซึ่งสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่เนี่ยก็อาจจะมีคำถามว่าอาวุธชิ้นไหนเหมาะกับตัวเองที่สุด ถ้าถามผมนะครับวิธีเลือกง่ายๆ ก็เลือกอันที่เราคิดว่าเท่ที่สุดนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็เล่นเป็นนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่แบบไม่เคยเล่นมอนฮันมาเลยสักภาคหนึ่งเลยนะครับมาเล่นภาคนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยเกมมอนฮันมันก็มีความซับซ้อนในระดับหนึ่งนะครับดังนั้นจะมีอาวุธอยู่ชิ้นหนึ่งเนี่ยนั่นก็คือ Charge Blade นะครับผมขอแนะนำว่าถ้าเกิดยังเป็นคนที่เริ่มเรียนรู้ระบบของมอนฮันอยู่เนี่ยอาจจะอย่าเพิ่งเล่นไอ้อาวุธชิ้นนี้นะครับคือมันไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่ามันซับซ้อนนะฮะดังนั้นถ้าเกิดเอาไปซ้อนกับระบบเกมที่ต้องเรียนแล้วก็ต้องมาเรียนวิธีใช้อาวุธด้วยเนี่ยอาจจะทำให้ท้อเลิกเล่นไปเลยก็ได้นะฮะดังนั้นลองอาวุธชิ้นอื่นก่อนก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณมั่นใจเนี่ยก็เล่น Charge Blade ได้เหมือนกันไม่ว่านะครับเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในอาวุธที่พอเล่นเป็นแล้วเนี่ยเป็นอาวุธที่เท่แล้วก็ยังเก่งมากๆซึ่งตัวเกมก็มีระบบ Training Area นะครับที่เราสามารถนำอาวุธแต่ละอย่างเพื่อไปฝึกฝนการใช้ได้ นอกจากนั้นเรายังสามารถตั้งค่าเจ้าเป้าทดสอบของเรานะครับให้มันโจมตีเรามาเพื่อที่เราจะสามารถฝึกการเคาน์เตอร์ได้ด้วยดังนั้นถ้าเกิดคุณมีอาวุธอะไรที่สนใจอยากเล่นเนี่ยก็ลองเลือกอาวุธชิ้นนั้นแล้วก็เข้าไปลองท่าต่างๆใน Training Arena สักพักไม่นานคุณก็จะเล่นเป็นแล้วนะฮะ มาถึงหัวข้อที่ 4 ซึ่งก็เป็นคำแนะนำที่ผมบอกคนที่เล่น Monster Hunter ใหม่ทุกคน นั่นก็คือเก็บทุกอย่างที่ขวางหน้า เกมนี้เป็นเกมที่ไอเทมและวัตถุดิบเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ทั้งในการสร้างและอัปเกรด Equipment ใหม่ๆ และยังใช้เป็นอุปกรณ์ในการล่า ในภาคนี้เนี่ยได้มีการทำให้เราสามารถเก็บไอเทมได้ง่ายขึ้นจากระยะไกลอีกด้วย ทิปที่อยากจะแนะนำเลยก็คือ ให้พยายามจำชื่อของไอเทมจำไว้ว่าเราเก็บไอเทมชนิดนี้จากตรงไหน หรือว่าได้มาจากมอนสเตอร์อะไร เพราะเมื่อเราต้องการมันอีกครั้ง เราจะสามารถกลับมาเก็บได้ไม่ยาก นอกจากนั้นเรายังสามารถดูไอคอนต่างๆในแผนที่ เพื่อหาแหล่งเก็บไอเทมประเภทที่เราต้องการได้อีกด้วย ต่อมามาพูดถึงระบบ Focus Attack ระบบใหม่ของภาคนี้คือการสร้างบาดแผลให้กับมอนสเตอร์ ซึ่งจะเป็นสีแดงๆที่อยู่บนตัวของมอนสเตอร์ โดยเราจะสามารถทำลายได้โดยการโจมตีเข้าไปที่จุดๆนั้น หรือใช้ท่าพิเศษ Focus Strike ของอาวุธแต่ละชนิด ซึ่งการทำลาย wound จะสร้างความเสียหายหนักให้กับมอนสเตอร์ ซึ่งสำคัญมากๆนะฮะ เพราะว่าภาคนี้ทางผู้พัฒนาได้ออกมาบอกแล้วว่า พวกเขาได้ทำการเพิ่มพลังชีวิตของมอนสเตอร์ให้สูงกว่าภาคก่อนๆ เพื่อให้สอดคล้องกับความเสียหายที่ hunter สามารถทำได้ในภาคนี้ ดังนั้นถ้าเกิดเราไม่ใช้ประโยชน์จากระบบ wound กับ Focus Strike เนี่ย จะทำให้การล่ามอนสเตอร์ของเราใช้เวลานานกว่าที่ควร ทิปต่อมาจงใช้สิ่งแวดล้อมให้เป็นประโยชน์ ในการต่อสู้เราสามารถใช้กับดักตามธรรมชาติให้เป็นประโยชน์ได้ ซึ่งในแต่ละแผนที่ก็จะมีกับดักที่ต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นเถาวัลย์ที่หยุดการเคลื่อนไหวของมอนสเตอร์ หลุมทรายดูดที่ช่วยให้เราแยกมอนสเตอร์ที่อยู่เป็นฝูงออกจากกัน หรือแท่งหินที่เราสามารถดึงให้ตกลงมาใส่หัวมอนสเตอร์ เพื่อสร้างความเสียหายและเปิดโอกาสให้เราโจมตี อย่าลืมว่ามอนสเตอร์ตัวอื่นก็เป็นสิ่งแวดล้อมเช่นกัน เราสามารถใช้พวกมันในการสร้างความเสียหายให้กับมอนสเตอร์เป้าหมายของเราได้ด้วย ดังนั้นก็อย่าลืมจำว่าจุดต่างๆบนแผนที่เนี่ยมีกับดักและมอนสเตอร์อะไรที่เราสามารถใช้เป็นประโยชน์ในการล่าได้ ทิปข้อถัดมา กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ของคู่เกมมอนฮันก็คืออาหารสุดเวอร์กับแอนิเมชันกินสุดอลังการ ซึ่งนอกจากจะหน้าตาน่ากินแล้ว พวกมันยังเพิ่ม stat ให้กับเราอีกด้วย ซึ่งในภาคนี้นั้นจะมีระบบ Recommended Meal หรือการที่ตัวเกมจะทำการเสนอเมนูที่เหมาะกับสถานการณ์ในตอนนั้นมากที่สุด เช่น เมื่อต้องต่อสู้กับเลดาวที่ใช้ธาตุไฟฟ้าในการโจมตี ตัวเกมก็จะแนะนำเมนูที่ช่วยเพิ่มพลังป้องกันด้าน element ให้กับเรา ซึ่งในภาคนี้เนี่ยเราสามารถทำอาหารตอนอยู่ใน field ได้ด้วย ดังนั้นก็ไม่ควรพลาดที่จะกินอาหารทุกครั้งก่อนที่จะออกไปล่า ระบบต่อมาที่จะพูดถึงก็คือ SOS หากเจอกับ quest ที่หินเกินกว่าที่จะรับมือด้วยตัวคนเดียว เราสามารถทำการยิงพลุ SOS เพื่อเรียกให้ผู้เล่นคนอื่นมาช่วยเราใน quest ได้ ซึ่งในภาคนี้จะมีความพิเศษขึ้นไปอีกก็คือ ระหว่างที่ตัวเกมเนี่ยกำลังหาตัวผู้เล่นมาช่วยเรานะครับ เราจะมีตัวละคร NPC มาร่วมทีมแทนที่ก่อนที่จะหาตัวผู้เล่นจริงมาแทนได้ หรือถ้าเกิดคุณไม่ชอบเล่นออนไลน์กับใครนะครับ ก็สามารถเลือกได้เหมือนกันว่าให้มีเพียงแค่ NPC มาช่วยเท่านั้น ซึ่งนอกจากจะเป็นประโยชน์กับคนที่ต้องการความช่วยเหลือแล้ว ระบบนี้เนี่ยมันยังมีประโยชน์อีกอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นวันนี้เนี่ยคุณอาจจะคิดไม่ออกว่าคุณจะล่าตัวอะไรดี คุณก็สามารถเช็คที่ Quest Board ในหมวด SOS เพื่อดูได้ว่ามี Hunter คนไหนกำลังต้องการความช่วยเหลือหรือไม่ ซึ่งนอกจากจะเป็นการช่วยเหลือเหล่า Hunter คนอื่นๆแล้ว ในภาคก่อนๆเนี่ยจะมีของรางวัลพิเศษให้กับ Hunter ที่เลือกที่จะ join quest แบบ SOS อีกด้วย ต่อมาจะมาพูดถึง Radial Menu และระบบ Loadout ในเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่เราต้องใช้ไอเทมเยอะมากๆ การที่จะใช้ item bar เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาอย่างเดียวเนี่ยอาจจะทำให้ใช้ไอเทมได้ไม่ทันใจ ให้ลองฝึกใช้ Radial Menu ที่เราสามารถตั้งค่าด้วยตัวเองว่าจะให้ช่องไหนเป็นไอเทมอะไร นอกจากนั้นยังสามารถตั้ง Emote หรือ SOS ก็ได้เช่นกัน ในภาคนี้เนี่ยยังมีshortcut พิเศษนะครับอย่าง Optimal Healing ที่เมื่อเรากดใช้ตัวเกมก็จะเลือกไอเทมเพิ่มพลังชีวิตที่เหมาะกับสถานการณ์นั้นที่สุด นอกจากตัว Healing แล้วเนี่ยยังมี Optimal Status อีกด้วย ซึ่งจะเลือกไอเทมแก้สถานะผิดปกติที่เรามีอยู่ในตอนนั้นโดยอัตโนมัติตราบใดที่เรามีไอเทมที่จำเป็นอยู่ณขณะนั้น เช่น ยาแก้พิษ หรือ Null Berry ซึ่งนอกจากตัว shortcut อย่าง Radial Menu แล้วนะครับ อยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยลองเข้าไปใช้ระบบ Loadout ทั้งของตัวไอเทมและของ Equipment ซึ่งระบบนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถตั้งเซตของไอเทมหรือเซตของ Equipment และสกิลต่างๆ ที่เราต้องการได้ ซึ่งตอนที่เข้าไปแรกสุดเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าตัว UI ของเกมเนี่ยมันดูซับซ้อนไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าลองใช้จริงๆเนี่ยจะพบว่ามันเป็นระบบที่มีประโยชน์ และทำให้ประหยัดเวลาในการสวมใส่ Equipment หรือเติมไอเทมระหว่าง quest ได้เป็นอย่างมาก เมื่อพูดถึงเรื่องไอเทมนะครับในเกม Monster Hunter ทุกภาคเนี่ยจะมีระบบที่เรียกว่า Supply Items หรือไอเทมที่แจกฟรีมาให้เราใช้ใน quest นะครับ ซึ่งในทุกภาคเนี่ยเราจะสามารถหยิบได้จากหีบสีฟ้า แต่ว่าภาคนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าไม่มีหีบสีฟ้าให้หยิบสักที่เลยนะครับ ภาคนี้หลังจากที่เราทำการรับ quest แล้ว เหล่า supply item จะมาอยู่ในกระเป๋าของนกที่เราขี่นั่นเอง ซึ่งเราสามารถกดลูกศรซ้ายบนตัว controller นะครับเพื่อเข้าสู่หน้า supply item เพื่อรับไอเทมเหล่านี้นั่นเอง นอกจากนั้นเมื่อเราเริ่มดำเนิน quest ไปได้สักพัก เราก็อาจจะได้รับ supply item เพิ่มได้ ซึ่งอัลมาเนี่ยจะเป็นคนบอกเราว่ามี supply item มาเติมแล้ว ดังนั้นก็อย่าลืมเช็คกระเป๋า supply บ่อยๆ เพื่อรับไอเทมฟรีๆ อย่างยาเพิ่มเลือดเสบียง รวมถึงอุปกรณ์และกับดักต่างๆ มาถึงทิปข้อสุดท้ายหรือข้อที่ 10 นะครับ ก็คือ Photo Mode ใน option ของเกมนี้เนี่ยจะมี option ให้เราเลือกในการ pause เกมหรือว่าหยุดเกมนะฮะ ซึ่งนอกจากการหยุดเกมแล้ว จะทำให้เราสามารถเข้าสู่ระบบอีกอันนึง นั่นก็คือระบบ Photo Mode ที่จะทำให้เราสามารถหมุนกล้องได้อย่างอิสระ ปรับตัว gradient ปรับฟิลเตอร์นะครับเพื่อถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนั่นเอง ซึ่งในตัว beta เนี่ยอาจจะยังทำไม่ได้นะครับ แต่ในตัวเกมเต็มเนี่ยจะทำให้เราสามารถถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก และก็แชร์ให้กับเพื่อนๆดูได้นั่นเอง มาถึงทิปที่ 11 นะครับ ใช่แล้วครับ นี่เป็น thumbnail หลอกนะฮะ เขียนไว้ว่า 10 ทิปเนี่ยผมโกหกนะฮะ มีอีกทิปหนึ่งสมมุติเวลาเราโดน monster โจมตีเนี่ยฉุกเฉินมากเลยนะครับ เราสามารถกดเรียก Sigret เพื่อเรียกให้มันเนี่ยวิ่งมารับเราตอนที่เราล้มอยู่ได้เลย ซึ่งนอกจากมันจะช่วยเราออกจากสถานการณ์ฉุกเฉินแล้วนะครับ มันจะทำให้เราสามารถกินยาเพื่อเพิ่มพลังชีวิต หรือว่าลับมีดเพื่อเพิ่มความคมให้กับอาวุธ พร้อมกับที่เคลื่อนที่ไปด้วย เพื่อลดโอกาสที่จะโดน monster โจมตีนั่นเอง สำหรับทิปคร่าวๆของ Monster Hunter Wilds สำหรับมือใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับ อีกไม่นานเราก็จะได้เล่นมอนฮันภาคใหม่แล้วนะครับสำหรับผมเนี่ยเวลามอนฮันภาคใหม่มันออกมาเนี่ยมันถือว่าเป็นปรากฏการณ์และก็เป็นจุดสำคัญในชีวิตผมเลยนะครับ ผมจะจำได้เลยนะฮะว่าวันที่มอนฮันแต่ละภาคออกเนี่ยผมทำอะไรอยู่แล้วผมไปซื้อมันที่ไหนนะครับ ดังนั้นผมก็ตื่นเต้นกับภาคนี้เช่นกันนะครับที่ดูเหมือนว่าจะเป็นภาคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ Monster Hunter เลยทีเดียว แล้วท่านผู้ชมว่าไงบ้าง คุณเป็นคนที่ไม่เคยเล่นมอนฮันมา แล้วคิดจะเริ่มที่ภาคนี้หรือเปล่า ถ้าใช่เนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ ส่วนสำหรับมือเก่าที่อยู่กันมานานนะครับ ก็เหมือนทุกภาคที่ผมเคยทำคลิปนะครับ ขอให้ hunter ทุกคนที่เป็นมือเก่าเนี่ยสามารถแนะนำเทคนิคและทิปสำหรับมือใหม่ไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ผมชื่อพิมิก และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ขอบคุณมากครับ